เป็นโรคหัวใจค่ะ ต้องเลือกไขมันที่กิน กินน้ำมันอย่างไรให้เหมาะสม คลิปนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับไขมันที่ไม่อิ่มตัวค่ะ แต่เราควรจะกินในปริมาณเท่าไหร่ ถึงจะดีถึงจะเหมาะสม เรื่องของอาหารค่ะ ไม่ควรมองข้าม ถ้าไม่อยากเป็นภาระให้ใครตอนแก่ตัว คนที่เป็นโรคหัวใจนะคะ จะต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงค่ะ ไขมันที่ควรหลีกเลี่ยงคือไขมันอิ่มตัว ไขมันจากสัตว์ แล้วก็ไขมันทรานส์ ส่วนไขมันที่เรากินได้คือไขมันที่ไม่อิ่มตัว แต่ว่าจะต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม และเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะ เราควรที่จะต้องกินน้ำมันเนี่ยหรือไขมันเนี่ยในปริมาณที่น้อยเท่าที่จำเป็นที่ร่างกายจะต้องนำไปใช้เท่านั้น แต่ทุกวันนี้พบว่าเรากินน้ำมันเกินความจำเป็นที่ร่างกายจะต้องนำไปใช้ตามหลักของโภชนาการค่ะ การบริโภคน้ำมันเนี่ยเขาให้กินได้วันละไม่เกิน หก ช้อนชาหรือเทียบเท่ากับ สามสิบ กรัม ให้เห็นภาพนะคะ ไข่ดาวหนึ่งฟองที่เรากินค่ะ มีปริมาณน้ำมันอยู่ถึง สามถึงสี่ ช้อนชา แล้วไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะคะ เราสามารถพบในไหนได้บ้าง ตามที่เรารู้กันมาก็พบมากในพืช ซึ่งตรงนี้แหละที่จะต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมคือ หนึ่ง ไขมันที่ไม่อิ่มตัวสามารถพบได้ในปลาน้ำจืด สัตว์ทะเล พืช ถั่ว แล้วก็เมล็ดพืช สอง น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว สองตัวนี้มาจากพืชก็จริงอยู่ค่ะ แต่ว่ามีสัดส่วนของไขมันอิ่มตัวเนี่ยในปริมาณที่สูง เราจึงจัดน้ำมันมะพร้าวและน้ำมันปาล์มอยู่ในกลุ่มของไขมันอิ่มตัว พวกเราเป็นโรคหัวใจ ไม่ควรทาน ควรเลี่ยงดีกว่าค่ะ สาม น้ำมันที่มาจากถั่วเหลือง ข้าวโพด เมล็ดดอกทานตะวัน ถั่วลิสง เมล็ดฝ้าย พวกนี้ค่ะจะมีปริมาณโอเมก้าหกอยู่ค่อนข้างมาก เมื่อเข้าไปในร่างกายแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นกรด arachidonic acid ค่ะ เช่นเดียวกับพวกไขมันที่มาจากสัตว์น้ำมันหมูนมวัวต่างๆ มีฤทธิ์ทำให้เกิดการอักเสบที่เส้นเลือดสมองแล้วก็เส้นเลือดหัวใจค่ะ คนที่เป็นโรคหัวใจก็ควรที่จะเลี่ยง สี่ ไม่ควรใช้ไขมันที่ไม่อิ่มตัวในการทอดอาหาร เพราะว่าไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยเมื่อโดนความร้อนจัดแล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดสารก่อมะเร็ง ถ้าอยากกินอาหารทอดให้ใช้น้ำมันที่เป็นกรดไขมันอิ่มตัวในการทอดได้แก่พวกน้ำมันปาล์มกับน้ำมันมะพร้าว แต่พวกเราที่เป็นโรคหัวใจควรกินไขมันอิ่มตัวไหมคะ ไม่ควร ดังนั้นที่ดีที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงของทอดดีกว่าค่ะ และหันมาปรับพฤติกรรมในการกินอาหาร เน้นกินอาหารที่ต้ม นึ่ง ผัดแบบใช้น้ำมันน้อยๆ หรือยำจะดีกว่า แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูแลหัวใจของเราให้ดีเราควรกินน้ำมันอะไร แหล่งน้ำมันที่ปลอดภัยแล้วก็แนะนำเนี่ยได้แก่ไข่ น้ำมันปลา น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่า น้ำมันงา อะโวคาโด สาหร่าย และธัญพืชต่างๆ ถ้ามีคำถามสงสัยเกี่ยวกับโรคหัวใจหรือโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้ค่ะ แอดไลน์ at healthstocks ตามที่โชว์ด้านล่างได้เลย
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ